สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้พามา ที่คอกวัวนะครับ ผมสั่งซื้อแผ่นยางนะครับเนี่ยนะครับ แผ่นยางสำหรับรองพื้น ให้วัวเหยียบนะครับ ผม ให้วัวเหยียบนะครับ ซึ่งแผ่นยางตัวนี้มีความหนา3 เซนติเมตรนะครับ ถ้าจะใช้รองก็ต้องใช้อย่างน้อยก็3 เซนขึ้นนะครับ ผม หรือไม่ก็25ก็ได้ครับ25ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าผมใช้แบบ3 เซนเลยนะครับ ความหนานะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า ตอนที่เราทำ นะครับ ทำไอ้พื้น เนี่ยนะครับ พื้นคอกวัวนะครับ พื้นปูนนะครับ เราไม่ได้ ทำการ ทำให้พื้นมันมีผิวที่ขรุขระนะครับ เหมือนคอนกรีตนะครับ เหมือนคอนกรีต เวลาเขาทำคอนกรีตก็จะทำให้ถนนมันยึดเกาะเนาะเวลาล้อมันวิ่งนะครับ เราไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยส่งผลให้วัวที่เราเลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นพวกวัวที่ท้องนะครับ วัวท้องมันจะลื่นได้นะครับ มันจะลื่นนะครับ มันก็จะมีผลอาจจะแท้งอาจจะ มีปัญหาเรื่องขานะครับกระเพกอะไรตามมาได้นะครับ ขาแบะนะครับ มันก็เลย ต้องซื้อแผ่นยางนะครับ แผ่นรองมานะครับ ก็เพิ่งได้มาสดๆนะครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่า อีกอย่างนะครับ การที่มันยืนกับ พื้นปูนนะครับ มันก็ ทำให้วัวมันมีปัญหาเรื่องขาเรื่องเล็บนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ การที่มันมาเหยียบบนปูนตลอดนะครับ ซึ่ง น้ำหนักตัวก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ มันก็จะส่งผลเสียต่อเท้านะครับ ต่อเล็บของเขานะครับ ดังนั้น เราลงทุนหลักร้อยนะครับวัวราคาเกือบ หลักแสนนะครับ หลักหมื่นเกือบแสนนะครับ เราก็ต้องลงทุนนิดนึงนะครับ เพื่อที่ ลงทุนระยะยาวนะครับ ผลตอบแทนก็น่าจะ ดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็วัวก็ได้เหยียบ อยู่ตรง ยางที่นุ่มนะครับ ยางที่นุ่มแล้วก็การนอนก็สบายนะครับ ไม่แฉะ ทำความสะอาดง่ายนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ผมซื้อมา3แผ่นนะครับ3แผ่นก็ มันมี3ช่องพอดีนะครับ ตรงนี้3ล็อกนะครับ ก็จะมี วัวแม่ท้องนะครับ2ตัวนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น วัวสาวนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้ผสมแล้วนะครับ เดือน2เดือนนะครับ เดี๋ยวก็ได้ผสมแล้วนะครับ ตัว SK นะครับ ก็เนี่ยนะครับมาถ่ายให้ดูนะครับแล้วอย่างนะครับคอกวัวก็ ต้อง รักษาความสะอาดนะครับต้องให้แห้งนะครับต้องให้แห้งต้องหมั่นโกย มูลวัวออกนะครับเนี่ยนะครับผมก็ โกยออกนะครับ เนี่ยนะครับได้ปุ๋ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็โกยนะครับหลังจากปล่อยไปไว้ ได้ 2-3 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแผ่นนะครับแผ่นยางนะครับตัวนี้ ความยาวของมัน2.40 เมตรนะครับ ความกว้าง เมตร40นะครับเมตร40ผมก็จะวาง แนวขวางไปเลยนะครับให้เขายืนกินอาหารนะครับ แล้วก็ไว้นอนเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนราคาก็เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวเราจะวางแนวนี้ไปเลยนะครับ วัวมันก็จะยืนกิน อาหารพอดีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ ครับนี่นะครับหลังจากที่เรา ทำการปูนะครับนี่นะครับแผ่นยางครับ เขาก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาตัวแม่มานะครับมาลองดูนะครับ เนี่ยลักษณะพื้นนะครับท่านผู้ชม พื้นมันก็จะเป็นผิว ขรุขระอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เหมาะสำหรับให้วัวเหยียบนะครับมันก็จะกันลื่นได้เลยอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ แผ่นละ800นะครับท่านผู้ชมส่วนราคาส่งก็ ตกไปประมาณแผ่นละ100 บาทนะครับค่าส่ง ก็ถ้ารวมค่าส่งก็แผ่นละ900นะครับสำหรับความหนา3 เซนติเมตรนะครับมันก็แล้วแต่ ความหนานะครับความหนานะครับแล้วก็ระยะทางการขนส่งนะครับ ไกลๆนะครับผม ตัวนี้ขนส่งเอกชนนะครับเอกชนนะครับ เดี๋ยวเอาวัวแม่พันธุ์มาใส่นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ท้อง ดูตำแหน่งการยืนนะครับว่า พอดีไหมนะครับเราจะต้องขยับไหมนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับตำแหน่งนี้ เวลายืนกินนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแม่นะครับที่ท้องนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ ไปไป ไปไป ไปไปไป เอาลองยืนดูสิ เอาเลียอีก โอเคครับอันนี้ก็ นำแม่พันธุ์นะครับมาทดลองทดสอบนะครับ ลองยืนดูบนแผ่นยางนะครับว่า ตำแหน่งพอดีไหมครับเราจะใส่ ล็อกละแผ่นพอนะครับ ล็อกละแผ่นพอนะครับ พอให้เขาได้ยืนนะครับ กินอาหารนะครับแล้วก็ได้นอนบนแผ่นยางนะครับ การทำความสะอาดก็จะได้ง่ายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ตำแหน่งยืนกินก็พอดีนะครับ อาจจะขยับขึ้นอีกนิดหนึ่งขึ้นบนอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ้ล็อกล่างล็อกข้างล็อกกลางนะครับมันจะได้เหยียบ พอดีครับเวลามันกินอาหารนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับลองให้อาหารดูนะครับท่านผู้ชม ดูตำแหน่งการยืนนะครับว่า พอดีไหมนะครับ เนี่ยนะครับ พอดีนะครับถ้าวางระดับนี้นะครับ ขาหลังอาจจะหลุดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า อย่างน้อยก็ได้ support ขาหน้านะครับอาจ จะเอาขาหน้าลงมาอีกนะครับยางหน้าลงมาอีกนิดนึง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแผ่นยางนะครับ เพื่อปู คอกวัวให้วัวมันยืนนะครับ ไม่จะได้ไม่ลื่นนะครับ จะได้ไม่เจ็บเท้านะครับ ลดการ ขาแพลงนะครับ หรือการแท้งนะครับสำหรับวัวท้องนะครับ ก็คลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้มารีวิวง่ายๆนะครับ มาดู นะครับ เสียน้อยนะครับ ดีกว่าเสียเยอะนะครับ แผ่นละ100นะครับ กับวัวราคาเกือบแสนนะครับ เราก็ ลงทุนไปเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ